สวัสดีแฟนรายการส่องทะลุฟ้านะคะวันนี้มาพบกับรายการดวงจีนส่องทะลุฟ้าเช่นเคยนะคะ12นักษัตรค่ะก็ปฏิทินของเรานะคะปฏิทินรวยทะลุฟ้าของปี 63 เนี่ยก็เข้ามาไม่ต่ำกว่า 8 งวดแล้วนะคะได้เข้าห้องหวยชมคลิปวิดีโอฟรีด้วยนะคะแล้วก็ของปี 64 เราก็เปิดสั่งจองแล้วค่ะมีจำนวนจำกัดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาที่หมายเลขโทรศัพท์ 094-8080-999 ค่ะหรือ @ID Line นะคะ 0634457878 ค่ะ สวัสดีค่ะครูวี
สวัสดีค่ะ
ก็ดวงจีนส่องทะลุฟ้าของเรานะคะความแม่นเหมือนเดิมเลยนะคะอาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ
แน่นอนค่ะ
ก็ เป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วอันนี้เป็นเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะคะมาที่ปีของมะแมหรือว่าปีแพะนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคนปีแพะนะคะ ช่วงพฤศจิกนี้นะคะ เรานับตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกจนถึงช่วงต้นเดือนธันวาค่ะ
ค่ะ
เดือนช่วงนี้นะคะ จะเป็นเดือนติงไห
อืม
จะเน้นไปที่ธาตุน้ำส่วนคนปีมะแมนั้นธาตุดินค่ะ
ทำน้ำ ค่ะ
ดินกับน้ำย่อมจะทำให้พลังพร่องลง
อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
พลังของธาตุดินนั้นจะพร่องลงนะคะ
อืม
ในส่วนแต่ไม่ใช่กับทุกคน
ค่ะ
สำหรับคนปีมะแมแต่ว่าเกิดเดือนนิดนึงนะคะ เกิดเดือนมีนาเมษา อันนี้จะดีเลย
อืม
อันนี้จะดีเลย
ค่ะ
จะมีอะไรแปลกๆที่นึกไม่ถึงเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้สำหรับคนเฉพาะเดือน
ดีเลย
ต้นปีนะคะ ประมาณเดือนมีนาเมษา ผู้ที่เกิดเดือนมีนาเมษา ในปีมะแม่นะเดือนนี้นะ
อืม ค่ะ
ในภาพรวมด้านการลงทุนด้านการงานก่อนนะ ด้านการงานมีผู้ให้การสนับสนุนก้าวหน้าได้เร็วถือว่าโดยรว้มโอเคในเรื่องของการงาน
โอ ค่ะ
นะคะ ลุยงานไปได้เลยนะคะโอกาสดีๆรออยู่
อืม
การเสี่ยงโชคลงทุนนั้นมีโอกาสดี
ค่ะ
มีโอกาสดีด้วยนะสำหรับคนเสี่ยงโชคอ่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะคนเกิดเดือนมีนาเมษาอย่างที่บอกว่าจะมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับเราที่ก่อนหน้านี้ไม่มี
อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้วจะมีในช่วงเดือนนี้ ก็เป็นได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้เจาะลึกไปถึงผู้ที่เกิดปีมะแมและเดือนมีนาคาบเกี่ยวเมษาช่วงนี้
อืม อ๋อค่ะ
มีโอกาสเดินทางต่างถิ่นด้วยล่ะค่ะสำหรับคนเกิดปีมะแม่เนาะ ต่างประเทศหรือมีโอกาสโยกย้าย
โยกย้ายอาจจะโยกย้ายตามจังหวัดอะไรอย่างงี้ก็ได้
นะคะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าในเรื่องของความรักนะคะเน้นไปที่ฝ่ายชายผู้ชาย
อืม
ปีมะแมนะจะมีเสน่ห์และมีคนมาสนใจในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็สุขภาพเนี่ยระวังเรื่องเป็นหวัดค่ะ
อ๋อค่ะ
เป็นหวัดทางเดินหายใจ
ทางเดินหายใจนั่นเอง
อันนี้เราทำนายเป็นระดับปีเนาะเป็นแนวทางไว้ถ้าเป็นแนวทางที่ดีเป็นคำทำนายที่ดีก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย
ค่ะ อืม
เตรียมตัว แล้วก็เตรียมการไว้ตักตวงโอกาสให้เต็มที่แต่ถ้าเป็นคำทำนายไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทุกท่านตั้งรับนะคะเตรียมตัววางแผนตั้งรับหลีกเลี่ยงให้ดีอันนี้เป็นประโยชน์สูงสุดของการที่เราทำนายในแต่ละเดือนใช่ไหมคะคุณมุก
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ก็เป็นแนวทางที่ดีมากเลยนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปให้กับชาวปีมะแมหรือว่าปีแพะกันนะคะก็การงานเนี่ยผู้ในเมื่อมีผู้ให้การสนับสนุนเนี่ยก้าวหน้าเร็วเนี่ยเราก็ต้องทำเต็มที่ในตรงนี้นะคะหรือเริ่มสิ่งใหม่ๆได้เลยนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็การเสี่ยงโชคลงทุนเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยเฉพาะผู้ที่เกิดเดือนมีนาแล้วก็เมษาเพราะฉะนั้นเนี่ยปฏิทินรวยทะลุฟ้าของเรา
ช่วยได้
เสี่ยงรัฐบาลได้เลยนะคะหรือหุ้นหรือการเปิดกิจการลงทุนอะไรตอนนี้เป็นโอกาสที่
โอกาสที่ดี
ตักตวงนั่นเอง
จังหวะ จังหวะดี
ค่ะแล้วก็มีโอกาสได้เดินทางนะคะต่างถิ่นต่างประเทศแต่ตอนนี้ยังเกิดช่วงของโควิดอาจจะต่างประเทศอาจจะไม่ได้เดินทางเพราะฉะนั้น
ก็คือภายในประเทศ
ค่ะหรือโยกย้ายอันนี้อยากรู้หน่อยค่ะครูวีว่าการเดินทางเนี่ยเกี่ยวไหมคะว่าเป็นช่วงของการโยกย้าย
ค่ะ
นี่
เป็นช่วงของการโยกย้าย
ใช่ค่ะ
ถิ่นฐานก็ได้เช่นย้ายบ้านในช่วงนี้จังหวะนี้
อ๋อค่ะ
ก็อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับคนปีมะแม
ค่ะแล้วถ้าคนที่ทำงานพวกข้าราชการเนี่ยมีส่วนตรงนี้ไหมคะ
ช่วงพฤศจิกอาจจะย้ายไปแล้วก่อนหน้านั้น
อ๋อย้ายไปแล้ว
<laughs> อาจจะย้ายไปแล้ว
ค่ะ แต่ก็เป็นเรื่องของการโยกย้ายอยู่แล้วได้เปลี่ยนบ้านได้อะไรอย่างนี้
มีโอกาสไม่ว่าจะเปลี่ยนในที่อยู่อาศัยหรือว่าที่ทำงานค่ะ
ได้ค่ะแล้วก็ความรักนะคะเน้นไปที่ฝ่ายชายเนี่ยจะมีเสน่ห์นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เรื่องของสุขภาพให้ระวังเรื่องไข้หวัดหรือทางเดินหายใจนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณมุก
ค่ะก็เดี๋ยวเรามาติดตามของเดือนหน้าของปีแพะกันใหม่นะคะ